สวัสดีค่ะทุกคนมากินตำซั่วค่ะ มี อ่อมหอยนาด้วยทุกคน เขาเรียกหอยขม
ตอนนี้มันเป็นยางเงือก
อ่อมหอยทุกคน
มันแบบมันยางเงือก
ต้อง จุบปากมัน
ทำไม ตาตัวนี้มันเป็น ทำไมตาข้างตัวนี้มัน
ถ้าเอาไม้จิ้มฟันจิ้มมันไม่อร่อย มันต้อง กินแบบนี้ถึงอร่อย มันไม่มีที่วาง
ฉันกินหอยเหรอ มา
อร่อยทำเองทุกคน
ฉันมาให้ ตัวหนูค่ะ ฉันทำได้
ต้องจูบดากมันก่อน
แม่หันเราไปข้างล่างก่อนนะ ฮะ แม่ขออนุญาตเราไปข้างล่างแล้วไปหาของเล่นค่ะ หาของเล่นก่อนไปหาของเล่นนั้นเนี่ยดีกว่า
อร่อยทุกคน ถ้าได้กินแล้วมันกินไม่หยุดถ้าหอยอย่างเงี้ย ชอบกินหอย หอยมันไม่ตัวใหญ่เท่าไหร่
ใช่แล้วหนูก็ใส่รองเท้าเนี่ย
โตมันไม่ใหญ่ หอยเล็กๆ หอยมาจากอุบล ซื้อร้านอาหารอีสาน แต่หอยตลาดไม่กิน <laughs> ไม่กล้ากิน ไม่รู้ว่าเขามาจากไหน ถ้าหอยเอามาจากต่างจังหวัดกิน
ไม่พี่นะเธอเอาหูไว้ตรงนี้ ห้า
เวลากินต้องระวังฝามันนะ ฝาหอยมันเขาเรียกอะไร ฝาปิดมันนะ มันจะติดคอเอา อร่อยทุกคนเลย ไม่มีที่วาง ถืออย่างเงี้ย ออมใส่ผักอีเลิศเยอะๆ หอม ออมแบบนี้น้องสโนว์สมัยเขาก็ชอบกินอ่ะ ไม่ออก วางไว้ก่อน ผักอีเลิศทุกคน ใช้มือเลยนะ ถ้าไม่ใช้มือแล้วมันไม่อร่อย ถ้าน้องสโนว์สมายแม่ก็มานั่งจิ้มให้มันออกมาข้างนอก นั่งจิ้มให้เขากินนะ
ได้ผมมาพี่แมว อ่าฮะ ผมมาพี่ผมมา
แซ่บคักทุกคน นานๆได้กินทีอ่อมหอย ผักอีเลิศ
ให้ป๊าป๊าถ้าหนูมีหนู หนูจะเล่นน้ำด้วย ป๊าใจดีจัง
เพิ่งมาจากพาน้องสโนสมายเข้าวัด 4-5 วันติดอะ
อะไรหนูจะไปดูน้ำ ก็หนูจะรีบไปเล่นน้ำเลย ป๊าป๊าเขาพาหนูไปเล่นน้ำ
ขนาดน้ำท่วมแล้วยังอยากไป น้ำมันจะเข้าวัด เขาเรียกน้ำกำลังขึ้น เขาชอบเข้าวัด อร่อย ระวังฝาหอย เขาเป็นคนที่ชอบเข้าวัด ขอให้ได้ไป ทุกวันก็ได้ ไป 5-6 วันติดแล้ว